ค่ะวันนี้ค่ะจะมาเฮ็ดเมนูผัดกะเพราเครื่องในนะคะ ไปดูกันเลยเด้อจ้า น้ำมันค่ะ ประมาณสองช้อนเด้อจ้า น้ำมันเดือดแล้วนะคะ ตามด้วยพริกโขลกหรือพริกตำเด้อจ้า ตามด้วยเครื่องในไก่นะคะ มีตับกับมีปอดเด้อจ้า
บ่จ้ะ
ผัดจน ผัดจนเป็นสีเหลืองแล้วเด้อจ้า แล้วเราก็จะมาปรุงกันเลยเด้อจ้า ตามด้วยชูรสเด้อจ้า
บ่
แล้วก็น้ำตาลประมาณช้อนหนึ่ง แล้วก็ซอสหอยเด้อจ้า ประมาณสองช้อนเด้อ ก็ซอสฝาเขียวเด้อจ้า ประมาณสองช้อนจ้ะ แล้วก็คนเลยเด้อจ้า น้ำต้มเด้อจ้า
บ่
ถ้าไผบ่อยากใส่ก็บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า เดือดแล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่หั่นเด้อจ้า ก็ต้นหอมหั่นเด้อจ้า
บ่
ไผมักก็ใส่ ไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า
บ่คือกัน
ก็ใบกะเพราเด้อจ้า แล้วก็คนเลยเด้อ มาซิมรสชาติกันเลยเด้อจ้า
แซ่บแล้วบ่
อืม แซ่บแล้วเด้อจ้า ปิดแก๊สเลยเด้อจ้า
บ่กินบ่ได้บ่ตักใส่ถ้วยมาไป
ขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้า